เราว่ากันในเรื่องของบัตรเครดิต ซึ่งก็เป็นคำถามจากน้องๆที่เพิ่งจบเพิ่งมาเป็นพนักงานเงินเดือนนี่แหละ แล้วก็อยากจะมีบัตรเครดิตเป็นของตัวเอง Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ ควรจะต้องเป็นบัตรเครดิตแบบไหนนะที่จะตอบโจทย์เราหรือมีอะไรที่จะต้องระวังเป็นพิเศษไหมเกี่ยวกับเรื่องของการมีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองคำถามทั้งหมดนี้เดี๋ยวตอบให้อย่างแน่นอนนะครับต้อนรับกันเลยกับ COACH ระดับประเทศจาก Krungsri ครับ COACH แจนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็มีคำถามมากมายสำหรับคนที่เพิ่งจบใหม่เพิ่งเริ่มทำงานเริ่มอยากจะมีบัตรเครดิตอยากให้ COACH แจนแนะนำหน่อยครับ
การมีบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆมีข้อดีมากเลย แต่ข้อระวังอันแรกเลยต้องบอกว่าระวังอย่ามีหนี้บัตรเครดิตท่วมตัว
อย่ามีหนี้บัตรเครดิตท่วมตัวเปิดมาด้วยข้อระวังก่อนเลย
<laughs> ข้อระวังก่อนเลยค่ะ เวลาเราสมัครเนี่ยสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าฐานเงินเดือนเราเท่าไหร่ เรามีรายรับสุทธิแต่ละเดือนเท่าไหร่ เรามีค่าใช้จ่ายประจำที่ต้องใช้จ่ายแต่ละเดือนเท่าไหร่ เราจะรู้แล้วว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะใช้บัตรเครดิตได้ประมาณวงเงินเท่าไหร่นะคะ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มศึกษาเงื่อนไขที่แต่ละสถาบันการเงินเนี่ยบอกว่าก่อนสมัครจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรค่ะ
แน่นอนมีบัตรที่แบบหลากหลายมากแบบไหนที่จะเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนครับ COACH แจน
โอ้ การเลือกบัตรเครดิตต้องเลือกบัตรเครดิตที่ตอบสนองความต้องการหรือตอบสนองกับสิทธิประโยชน์ในไลฟ์สไตล์ของเราได้อย่างดีที่สุด
ทีนี้สมมติได้บัตรมาแล้วรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย <laughs> มีข้อควรระวังอะไรไหมครับเพราะเมื่อกี้ COACH เปิดรายการมานี่มีข้อควรระวังก่อนเลย
แน่นอนค่ะสำหรับมือใหม่เวลาได้บัตรเครดิตมาเนี่ยก็มักใช้จ่ายแบบตอบสนองความต้องการของตัวเองอย่างไม่ยั้ง
อยากได้บัตรมานานไงฮะใช่ไหมฮะก็ต้องใช้คุ้มหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะทีนี้เราต้องข้อควรระวังอย่างที่ COACH เกริ่นไปแล้วตอนต้นนะคะ
ครับ
เราเป็นมนุษย์เงินเดือนเรามีรายได้ประจำเพราะฉะนั้นแต่ละเดือนเราควรจะรูดบัตรเครดิตเนี่ยไม่เกินวงเงินเท่านี้เราต้องรู้ว่าในแต่ละเดือนเราต้องมีดิวกำหนดชำระบัตรเครดิตวันที่เท่าไหร่นะคะและที่สำคัญนะคะ COACH อยากจะแนะนำว่าเราควรจ่ายเต็มจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรจะจ่ายแค่ขั้นต่ำแล้วก็จ่ายเต็มจำนวนทุกงวดไปค่ะ
นี่คือคำแนะนำและข้อควรระวังที่ควรจะรู้ไว้มีคนคอมเมนต์เข้ามาในแบบโพสต์ก่อนหน้านี้ EP ก่อนหน้านี้แบมขออนุญาตรวบรวมมาถาม COACH เลย
ได้เลยค่ะ
อ่ะไปดูคำถามแรกกันนะฮะอ่านให้ได้ฟังกันครับคำถามแรก เงินเดือนที่เท่าไหร่ถึงจะสามารถสมัครบัตรเครดิตได้คะเป็นคุณผู้หญิงถามมาครับผม
<laughs> ค่ะก็ตามกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเงินรายได้ขั้นต่ำคือ 15,000 บาทนะคะ
จะต้องมีแบบว่าทำงานมาระยะหนึ่งไหมหรือว่าตั้งแต่เดือนแรกได้เลยครับ
จริงๆแล้วก็ตามแต่ละเงื่อนไขของสถาบันการเงินนะคะแต่ตามกฎแล้วก็คือถ้าเรามีรายได้ 15,000 บาทเนี่ยเราสามารถที่จะยื่นสมัครบัตรเครดิตได้เลยค่ะ
อ่ะตอบเรียบร้อยข้อที่1นะฮะมาดูข้อที่2 มีคนถามมาครับบอกว่าหากไม่เคยมีบัตรเครดิตเลย เป็นคนถือเงินสดใช้เงินสดอยู่ในมือเป็นประจำอยู่แล้วครับ มีคำแนะนำอย่างไรบ้าง ควรจะสมัครบัตรเครดิตไว้บ้างดีไหมครับ
COACH แนะนำนะคะ เราควรจะมีบัตรเครดิตไว้ เพราะว่าข้อดีของบัตรเครดิตเนี่ยคือถือว่าเป็นแหล่งเงินสดฉุกเฉินนะคะ เป็นสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน นอกจากนั้นเนี่ยการมีบัตรเครดิตเนี่ยก็เหมือนเป็น cashless society ด้วย การใช้บัตรเครดิตเนี่ยบางที
จริง
tap and go เงี้ยเราก็ไม่ต้องมาสัมผัสเงินสด
ครับ สะดวกมาก
ใช่ค่ะ มีบัตรเครดิตเนี่ยเป็นการฝึกการมีวินัยทางการเงิน และถ้าเรามีประวัติการชำระบัตรเครดิตที่ดีเนี่ยเครดิตก็จะติดตัวไป
อืม
เวลาเราจะไปขอสินเชื่อเพื่อกู้ซื้อบ้านหรือรถยนต์ในอนาคตเนี่ยก็จะได้รับการอนุมัติที่ง่ายขึ้น
ครับ เขาก็จะดูเครดิตตรงนี้แหละ
ถูกต้อง
ว่าเราอ๋อเราเคยมีบัตรเครดิตอยู่ เราจ่ายอย่างเป็นประจำ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นคนมีเครดิตเลยแหละ
จุดเริ่มต้นคนมีเครดิตนะงั้น
ค่ะ
สะสมเครดิตเอาไว้
ถูกต้องเลยค่ะ
นะคะโอเคมาดูข้อที่3กันครับ ตอนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือน ตอนแรกๆสมัครตามที่ใช้ครับ หลังๆเห็นมีโอ้โหหลายบัตรมากที่ให้โปรโมชั่นสิทธิพิเศษเยอะ เราควรสมัครเก็บไว้ไหมครับ อันนี้ก็โปรดีสมัครเก็บ อันนี้ก็โปรดีสมัครเก็บอะไรเงี้ยฮะ
อย่างที่ COACH บอกเราควรเลือกบัตรเครดิตที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา แต่ไม่ใช่เราสมัครบัตรเครดิตเยอะเกินไป
ครับ อืม
นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ทันนึกบางบัตรเนี่ยจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมรายปี อย่างนี้เราก็จะเกิดต้นทุนที่เราต้องไปจ่ายและ หรือบางบัตรเนี่ยถ้าเรามีเยอะเราไม่รู้ว่าหายไป หรือมีคนเข้าไปแฮ็กข้อมูลอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความสูญเสียในอนาคตได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีเท่าที่จำเป็นดีกว่าค่ะ
อืม เนอะมีเท่าที่จำเป็นก็ต้องมาดูแหละโปรโมชั่นเขาก็แน่นอนมีเอาไว้เพื่อดึงดูดเพื่อล่อตาล่อใจอยู่แล้วแต่ก็มาดูว่าเอ๊ะมันจำเป็นไหมนะบัตรที่เราใช้อยู่มันก็โอเคอยู่นะประเมินตัวเองดูดีที่สุดเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ดีค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้ครับ COACH อยากให้ฝากถึงคนที่ดูอยู่ตอนนี้ที่เจาะไปที่คนที่เพิ่งจบใหม่เพิ่งมาเป็นแบบมนุษย์เงินเดือนแล้วอยากจะมีบัตรเครดิตหรือเพิ่งมีใบแรกเลยครับ
ก็ COACH ขอสรุปอีกทีนึงนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ มีบัตรเครดิตไว้มีข้อดีมากมายอย่างที่ COACH กล่าวไว้แล้วนะคะ แต่ข้อระวังก็คือเราจะต้องมีวินัยทางการเงินควบคู่ไปด้วย จ่ายให้เต็มจำนวนจ่ายให้ตรงเวลา เราจะได้สิทธิประโยชน์จากบัตรเนี่ยตรงกับไลฟ์สไตล์ที่สุดตามนี้เลยค่ะ
ครับน่าจะเคลียร์กันมากๆเป็นกำลังใจให้กับมนุษย์เงินเดือนหน้าใหม่ มีบัตรเครดิตเอาไว้แล้วก็ควบคู่กับวินัยทางการเงินเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามาถูกทางแล้วล่ะ
<laughs> ใช่เลยค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณ COACH แจนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับเพราะว่าทุก EP เราพยายามจะรวบรวมจากคำถามที่ได้รับ feedback จากทุกๆคนนี่แหละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งรอไว้เลย EP ถัดมาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะได้เตือนให้ได้ทราบกันนี่คือ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้เจอกันใหม่ EP หน้าครับวันนี้แบมกับ COACH แจนไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ